ออกแบบโลโก้ตัวอักษร EL ด้วย Grid วงเล็บว่าตาราง Adobe Illustrator นะครับ อันนี้เป็นการออกแบบที่เราใช้ตารางแบบนี้ แล้วก็ใช้วงกลมเป็นส่วนประกอบนะครับ เรามาดูวิธีการทำว่ามันทำยังไงนะครับ พี่จะเริ่มต้นจาก line segment นะครับ กดชิปค้างไว้สร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับ เส้นตรงนี้พี่จะเลือกเป็นสีดำ มีความหนาที่หนึ่ง point นะครับ เนี่ยครับ ความหนาที่หนึ่ง point นะครับ จะเอาเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหา จากนั้นนี่ก็จะ select เส้นตรงอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็กด Shift กับ Alternate นะครับ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากเส้นมานะครับ เป็นการ Copy เมื่อได้ในระดับที่เราพอใจแล้ว เราก็ปล่อยมือ หลังจากนั้นก็ Ctrl D Ctrl D ไปจนกว่าเราจะพอใจพี่พอแค่นี้แล้วนะครับ จากนั้นพี่ก็เลือกทั้งหมด แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ จากนั้นก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Rotate Tool นะครับ พี่จะจับ พี่จะเอาจุดตรงนี้นะครับกำหนด พี่จะ alternate ค้างไว้ แล้วก็ตรงกึ่งกลางเนี่ยนะครับ พี่ก็จะคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงนี้กด preview นะครับ ตรง angle พี่จะป้อนค่าเป็น เก้าสิบ องศา ก็คือให้เส้นอ่ะมันอยู่ในแนวนอน มันกลับมาเป็นแนวนอน เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็กดคำว่า copy นะครับ เส้นมันก็จะปรากฏขวางอยู่เป็นตารางแบบนี้นะครับ เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็นำเครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วก็เลือกดึงลากสร้างวงกลมหนึ่งวง แบบนี้ จากนั้นเราก็สั่งให้วงกลมอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ เมื่อได้วงกลมมาวงหนึ่งแล้วนะครับ พี่ต้องการวงกลมอีกหนึ่งวง พี่ก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front นะครับ ณ ตอนนี้วงกลมวงนี้ถูก Copy แล้วนะครับ จากนั้นพี่ก็จะทำการย่อนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้แล้วก็ย่อลงมาแบบนี้นะครับ พอประมาณ จากนั้นก็กดให้มันอยู่กึ่งกลาง ตรงนี้พี่รู้สึกว่าระยะมันน้อยไป พี่ต้องการให้มันกว้างกว่านี้ พี่ก็ย่อลงมาอีกนะครับ จากนั้นก็ต้องกดชิปด้วยนะครับ จากนั้นก็จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard ตอนนี้สักประมาณนี้ ก็เป็นวันว่าโอเคนะครับ จากนั้นพี่ก็จะใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder นะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ พี่ก็จะกดเมาส์นะครับเมื่อได้นำเครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มากดเมาส์ลากลงมาแบบนี้ ตรงนี้นะครับพี่กำหนดสีเป็นสีฟ้าไปก่อนนะครับ เอาใหม่ ตรงนี้ลากลงมานะครับ จากนั้นก็ลากไปแบบนี้ครับ ลากไปแบบนี้ ลงมาแบบนี้ ต้องให้เก็บให้หมดนะครับ เก็บให้หมดลากไปตามวงกลมสองวงนั้นเลยนะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตให้มันตรงกันกับข้างบนนะครับ อย่าลากเพลินนะครับ เหลืออีกช่องหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ามันถูกลากหมดแล้วจริงๆ เราก็มาซูมดูเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยมันหลงหูหลงตาอย่างจุดเล็กๆแบบนี้ครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้ Shape Builder นะครับ ดึงลากไปครับ ลากระวังอย่าให้มันไปเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ เนี่ยครับ จุดแดงๆแบบนี้ ให้มันเป็นเส้นแดงๆ เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ยครับ เป็นเส้นแดงๆนะครับ ลากเข้าไปอย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ จากนั้นก็ไล่ดูทั้งหมดนะครับ นะครับว่าอันนี้ก็ยังคงแหว่งอยู่นะครับ เราก็ลากเข้ามาเลยครับ ให้มันเป็นเส้นแดงๆแค่นี้พอนะครับ อย่าให้เข้า อย่าให้กินไปที่สี่เหลี่ยมอันอื่น ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ได้แบบนี้แล้วนะครับ ด้านล่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาที่จุดกลางๆแบบนี้นะครับ ลากมาแบบนี้ แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้ ลากไปเลยครับ เป็นอันว่าตัว E เนี่ย เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเราจะทดสอบว่ามันเป็นอันเดียวกันแล้วก็ด้วยการเอาไปเอา Shape Builder ไปลอง จิ้มดูคลิกดูนะครับกดกดเมาส์แล้วก็ถ้ามันเป็นสีแดงๆรอบตัวอย่างนี้ก็แสดงว่ามันเป็นอันเดียวกันแล้วนะครับ จากนั้นพี่จะมาเริ่มต้นกับตัว L นะครับ พี่จะลากลงมาแบบนี้เลยนะครับ ลากลงมาให้มาสุดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันครับพี่จะลากสองอัน ลากลงมาแบบนี้ ตรงนี้ลากให้มันเป็นอันเดียวกัน จากนั้นก็ลากลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ขอซูมเข้ามานะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder นะครับ ลากไปแบบนี้ ลากไปครับ ลากไปเรื่อยๆ จุดเล็กจุดน้อยต้องเอาให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะมีเว้าๆแหว่งๆเนี่ยครับวันนี้ก็ลงหูลงตาอีกแล้ว เราก็ใช้เครื่องมือ ดึงลากไปครับ พี่จะเอาแค่ตรงนี้นะครับจุดบรรจบมันอยู่ตรงนี้นะครับให้มันเท่ากับหางของตัว E นะครับ เมื่อทำจนหมดแล้วนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับอยากให้เราหันกลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการซูม ซูมอินให้ตัวมันใหญ่ๆแล้วก็เช็คตามจุดต่างๆว่าเราได้ถูก เราได้ทำให้มันบรรจบกันหมดแล้วนะครับไม่มีเว้าแหว่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันมีครับ มันมีจุดแหว่งนะครับเพราะว่าตรงนี้ เราไม่ได้โค้งตามวงกลมนะครับ ก็ถ้าเราเช็คเจอแบบนี้แล้วมันก็ไม่ยากอะไรนะครับเราก็มาเลือกที่เครื่องมือ Shape Builder เนี่ยนะครับ จากนั้นก็กดเมาส์นะครับแล้วก็ดึงลากไปให้มันเป็นเส้นแดงเห็นไหมครับเป็นเส้นแดงตรงเส้นที่เป็นวงเนี่ยนะครับ ตรงนี้หนึ่งอันนะครับตรงนี้อีกหนึ่งอันก็ต้องลากไปแบบนี้เช่นกันครับลากไปแค่นี้พออย่าให้ไปถึงข้างนอกแบบนี้นะครับลากแค่นี้ จากนั้นก็ปล่อยมือเนี่ยครับ กันความผิดพลาดนะครับ เพื่อกันความผิดพลาดอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ select แบบนี้นะครับ select ตัว E แล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ select ตัว L จากนั้นก็ทำการ Ctrl C แล้วก็เปิดหน้าใหม่นะครับ มาที่หน้างานนะครับ ก็เปิดหน้าใหม่มาหนึ่งหน้านะครับ จากนั้นก็มา Ctrl V นะครับ เพื่ออันนี้เพื่อความมั่นใจว่าถ้าหากว่ามันมีเว้าแหว่งอีก เราก็จะสามารถกลับมาแก้ในนี้ได้ ทุกครั้งที่เราจะกลับมาแก้นะครับ เราก็ต้อง select แบบนี้นะครับ select ทั้งหมดอย่างนี้ ให้มันเกิด active แบบนี้ แล้วเราก็ใช้ shape builder นะครับ ลากไปในจุดที่เรายังไม่ได้ลากที่มันเว้ามันแหว่งนะครับ อันนี้เมื่อมาได้ตรงนี้แล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกใช้ selection tool select ทั้งหมดแบบนี้ เราก็เลือกเส้นเป็น none นะครับ ส่วนสีพี่จะเลือกเป็นสีม่วงนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ก็อันนี้ไม่เว้าไม่แหว่งแล้วนะครับ ออกแบบโลโก้ตัวอักษร EL ด้วย Grid นะครับ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สนับสนุน yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ